เมื่อผู้สาวผู้บ่าวพากันเข้าไปเที่ยวป่าก็พ้อว่าถูกตามล่าจากนายพราน สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยมีชื่อเรื่องว่าแดนระยำ เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นกับการเดินทางของแซมกับเอียนผู้สาวผู้บ่าวค่ะสิพากันไปตั้งแคมป์พักแรมอยู่ในป่า โตเอียนผู้เป็นผู้บ่าวนี่ก็เป็นหมอกายวิภาคศาสตร์ค่ะพี่น้องทั้งสองเองออกเดินทางเข้าป่ากระทำท่าว่าสิไปน้ำตกพอมาฮอดปึ๊บก็มีคนตั้งเต็นท์อยู่แล้วค่ะ โตทั้งสองเองก็เริ่มเอาเต็นท์มาตั้งผู้สาวก็เอ่ยปากว่าเฮาแต่งงานกันเถาะผู้บ่าวก็เว้าเพราะเลยว่าแต่งก็แต่งซะแล้วพอกันเว้ากันแล้วๆก็ทำการจูบลูบไปเรื่อยๆท่ามกลางบรรยากาศน้ำตกสุดโรแมนติก โตเอียนเองก็เริ่มออกหาค่ะไปหาฟืนมาซะแล้วพอแต่ยืนอยู่นั่นก็เห็นหมวกเด็กน้อยตกอยู่ปักชื่อว่าโอลี่โตเอียนก็บ่สนใจก็หักงาไม้แล้วไปต่อไปพ้อแซมอยู่เต็นท์พอแต่ยามกลางคืนโตแซมเองก็ฮ้องว่าได้ยินเสียงหยังก็บ่รู้พอเหลียวดูข้างๆเอ้าเต็นท์ข้างๆไปไสวะคือบ่กลับมาจักเทื่อแต่ทั้งสองเองก็บ่สนใจค่ะนอนต่อจนมาฮอดยามมื้อเช้าเป็นมื้อปีใหม่ค่ะทั้งสองเองก็ตื่นขึ้นมาพร้อมว่าสวัสดีปีใหม่ซั่นเด้โตแซมเองก็ย่างเข้าไปค่ะว่าเต็นท์ข้างๆไปไสก็เลยเลี้ยวไปเอ๊ะไปไสก็บ่มีคนเฮาโทรแจ้งกรมป่าไม้ดีบ่ทั้งสองเองก็ย่างมาเอ๊ะรถมันก็รั่วอีกโตเอียนก็เลยมาซ่อมรถทันทีโตแซมก็ดีดีฝ่าวมาซอยแล้วตอนนี้ก็มีเด็กน้อยค่ะย่างหลงเข้ามา แล้วภาพก็เว้าว่าสุกกับเจแมนผู้ชายสุดหล่อค่ะสนิทสนมกันสิไปปาร์ตี้อยู่ในผับค่ะพร้อมกับทำทีรับผู้สาวมานั่งข้างโตสุกเองก็เว้าว่าเนี่ยเจ้าอย่าไปเฮ็ดจังซี่เด้อย่าไปสร้างความวุ่นวายอีหยังอีกเพราะมื้อนี้มันเป็นงานปีใหม่ แล้วภาพก็เว้าไปครอบครัวของเอ็มเด็กสาววัยรุ่นที่วุ่นกับการถ่ายรูปค่ะมากับครอบครัวมีพ่อมีแม่ว่าสิไปน้ำตกพ่อเองก็จกกีตาร์ขึ้นมาดีดแม่เองกระกรีดเฮ็ดแนวอยู่แนวกินทุกคนกำลังฟินค่ะโอลี่ก็ได้ให้ขึ้น ทุกคนจึงพากันไปนอนค่ะพอตกดึกเท่านั้นเอ็มเราก็ฝันร้ายค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราเป็นโรคย้านไปทั่วซะเด้พอยามมื้อเช้ามาพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าเจ้าสิไปน้ำตกกับข่อยบ่แต่ตัวเอ็มเองก็บอกว่าข่อยบ่ไปดอกข่อยสิท่าอยู่นี่พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจค่ะอุ้มลูกน้อยแล้วก็ย่างไปน้ำตกทิ่มตัวเอ็มไว้อยู่หม่องเต็นท์นั่นล่ะ พ่อกับแม่ย่างไปไกลเติบค่ะตัวเอ็มเองก็ย้านเด้ที่นี่อู้ได้ยินเสียงหยังก็บ่ฮู้ค่ะเราย้านหลายๆเราก็เลยไปหลีในรถค่ะพอแต่หลีในรถเท่านั้นละเราก็นอนหลับไปมันก็มีผู้ชายค่ะที่นี่ย่างเข้ามาหาตัวเอ็มก็เลยเว้าเจ้าต้องการอีหยังค่ะแต่ตอนนั้นบักสุกกับเจแม่นนั่นละมันมานำกันสองคนก็เลยทำทีค่ะสิดึงเราออกมาจากรถตัวเอ็มเองก็ตกใจค่ะพี่น้องย่างออกมาเดี๋ยวนี้นางก็เลยตื่นเท่านั้นล่ะนางก็เลยบีบแตรค่ะเอิ้นพ่อแม่นางกลับขึ้นมาพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าสิกลับไปเบิ่งลูกบ้านที่นี่ตัวพ่อก็เลยเอาลูกน้อยนี่ล่ะให้แม่เราอุ้มไปแล้วก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งลูกค่ะก็มาพ้อว่าทั้งสองนี่กำลังสิหยุมตาลูกอยู่พอดีค่ะแต่ตอนนั้นมันก็มีปืนมันก็เลยสามารถจับพ่อไว้ได้แต่ตัวแม่มาฮอดค่ะบ่ทันทีเท่าใดเราก็เลยเอาลูกน้อยเข้าไปวางในเต็นท์แล้วก็คิดว่าสิมาซอยพ่อกับลูกค่ะแต่อยู่ๆพี่น้องก็ถูกจับมานำกัน3คน แล้วทั้งสองคนก็ทำการข่มขู่พร้อมมัดมือมัดขาค่ะ บอกให้ย่างไปทางพุ้น โตซุกเองมันก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ โทรศัพท์ของเอ็มนั่นล่ะก็เลื่อนรูปไป พอทันใดน่ะก็เห็นว่าเอ้ามันมีเด็กน้อยอีกคนนึงเด้ แล้วก็จับทั้งสามคนไว้มัดไว้ใต้ต้นไม้ค่ะ แล้วก็บอกไปว่าสิเล่นเกม เจอแมนเองก็เอากระป๋องค่ะมาตั้งไว้ทั้งหัวอีพ่อ แล้วก็ล่อบอกว่าให้อยู่นิ่งๆ อย่าตีงคิงเด้อ แล้วก็ให้โตซุกน่ะมันเป็นคนยิงค่ะพี่น้อง โตเล็งไปซะแล้ว กระป๋องพันตกหัวปุกค่ะ บักซุกมันก็บ่ท่าซะ ยิงปัง อ้าว อีพ่อสุกขิตไปค่ะ แล้วต่อไปก็เป็นที่อีแม่ค่ะ เจอแมนเองก็เอากระป๋องตั้งหัวไว้ แล้วนางก็ดิ้นสุดใจค่ะพี่น้องว่าอย่าเฮ็ดจั่งซั้น โตเจอแมนมันก็สูนหลายค่ะ ก็ทำการตบจนสลบไป แล้วก็เอากระป๋องตั้งไว้ทั้งหัวค่ะ แล้วก็บอกว่ามา ต่อไปนี่กูสิยิงเอง เจอแมนก็จับปืนขึ้นมาค่ะ เล็งไปฮอดหม่องกระป๋อง ยิงบ่ถืกซะแล้วพี่น้อง โตเจอแมนก็เริ่มสูนแล้วพี่น้อง โอ้ย มันยิงบ่ถืกจักเทื่อ ยิงไปสองเทื่อแล้วก็บ่ถืกจักเทื่อ ลาวก็เลยตัดสินใจยิงไปถืกอีแม่ค่ะ สุกขิตไปอีกคน แล้วก็ย่างว่าเอ็มนี่มันสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยตัดสินใจยิงเอ็มสุกขิตไปอีกคน เว้าได้บ่โดนค่ะ ก็บอกว่าให้ฟ้าวพากันหนี ทำทีบ่มีหยังเกิดขึ้น แล้วก็พากันย่างไปถึงเต็นท์ค่ะ ตอนนั้นก็บ่เห็นเด็กน้อยเลยว่ามันไปไสวะ ลักย่างหนีไปแล้วค่ะ แล้วสามมื้อต่อมาก็มาพ้อผู้สาวผู้บ่าวนี่ล่ะ ที่พ้อเด็กน้อยที่ชื่อโอลี่ที่ย่างลักมาแต่ไสนั่นล่ะพี่น้อง มาพ้อพอดีค่ะ ทั้งสองเองก็ทำทีว่า โอ้ ตายแล้วเด็กน้อยมาแต่ไส พ่อแม่ก็บ่เห็นอีก ในส่วนของสุกเองก็ติดป้ายไว้เลยค่ะ บอกว่ามื้อนี้ข้อยออกล่าก่อนเด้อ เพื่อให้เจแมนมันได้ฮู้ค่ะพี่น้อง โตเอียนกับแซมเองก็สิพากันไปขอความช่วยเหลือค่ะ สุกเองก็ขับรถทะละแลกแท็กๆมาฮอดค่ะ อันก็แนะนำเจ้าของเลย อันข้อยเป็นนายพรานเด้ ว่าซั่น เฮานี่อันคือจั่งพ้อเด็กน้อยอยู่จั่งซี้ พ่อแม่มันไปไส มันต้องมีพ่อแม่มัน เฮาไปนำออกไปหาเบิ่งทางพุ้นกันนะ เพราะว่าน้ำตกมันอยู่ทางพุ้น เผื่อมีคนซ่อยเหลือ ว่าซั่น ก็เลยบอกว่า อันโตแซม เจ้าอยู่กับเด็กน้อยเด้อ เดี๋ยวข้อยสิกลับมา ถ้ามีหยังเกิดขึ้นให้บีบแตรขอความซ่อยเหลือ แล้วทั้งสองชายค่ะ มันก็ออกเดินทางเข้าไปในน้ำตกค่ะ พอแต่ย่างมาฮอดกลางดงกลางป่า ก็เห็นว่า เอ้า ตายแล้ว มันคือมีคนมานอนอยู่นี่ อ้าว โตเอียนพ้อศพคนค่ะ ก็ตกใจบักอย่างคัก ก็เลยบอกว่าไปแจ้งความเดี๋ยวนี้ โตสุกก็เลยบอกว่า โอ๊ย อันนี้มันเป็นพ่อโต หาอีกก่อน หาอีกก่อนค่ะ มันมีคนอีกค่ะ เว้าแล้วก็ปลีกพากันหา ถ้าว่าบ่ดีค่ะพี่น้อง ก็มาเห็นอีแม่อยู่ เอ้า โตลาวก็บ่ทันตายค่ะ กำลังผงาบผงาบอยู่ ด้วยความเป็นหมอก็ฟ้าวแล่นเข้าไปซอยทันทีค่ะ ตอนนั้นน่ะ อีแม่เองลาวเหลียวเห็นบักสุกค่ะ ก็จำได้ทันที บักสุกก็ย้านอีแม่ลาวเปิดปากค่ะ ทำการยิงลาวทันทีค่ะ สุกขิตไปอีหลีรอบนี้พี่น้อง ในส่วนของแซมอยู่ในรถค่ะ ตอนนี้บักเจอแมนมันก็ขับรถมาหาพอดี ถามว่าเกิดหยัง แล้วเสียงปืนมันก็ดังพอดีค่ะ โตแซมก็ทำที เอ้า อิหยังน้อมานี่เกิดขึ้น โตแซมเองก็ฟ้าวอุ้มเด็กน้อยค่ะ ส่วนเจอแมนเองมันก็ไปจกปืนอยู่หลังรถนำแซมไปอีกเทื่อค่ะ ในฝั่งของเอียนก็รู้แล้วบักซุกนี่มันบ่ดีแน่นอนก็ฟ้าวแล่นซะแล้ว ซุกเองก็แล่นนำค่ะ ทั้งสองบ่าวสาวแล่นลี้ค่ะ ตอนนี้โอ้อีนางหนึ่งอุ้มเด็กน้อยบักหนึ่งแล่นหนีไปค่ะ ทั้งสองเองก็แล่นจี้ไปนั่นละโตซุกเองก็สิจัดการเอียน เอียนเองก็แล่นเลี้ยวทำที่ลี้ค่ะ ตอนนี้ ตอนนั้นบักซุกเองก็เริ่มหาค่ะ มันอยู่ไสกันแน่ ในส่วนของเจอแมนเองก็แล่นนำหาแซมคือกันค่ะ โตซุกเองก็เลี้ยวไปเสียงกอกแก๊กเท่านั้นค่ะก็จับปืนแน่ยิงปั้งเท่านั้นล่ะค่ะล่มปางงางซะเด้โตซุกเองก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่ามันเป็นไผกันแน่อ้าวเป็นบักเจอแมนตัวนี่ในตอนนั้นน่ะ โอลี่มันก็ให้พี่น้อง แล้วโตซุกก็สามารถจับโตแซมไว้เป็นที่เรียบร้อยค่ะที่นี่ ตอนนั้นเจอแมนมันก็พันเป็นหยังพี่น้อง มันก็เลยขอร้องไปว่าจัดการข่อยแน่ค่ะ ทันทีนั่นค่ะ บักซุกเองก็จัดการเจอแมนซุกคิดไปค่ะพี่น้อง แล้วก็มาฮอดโตแซมค่ะ จับโอลีมาแล้วก็ฟาดลงน้ำมูนันละแล้วก็จับแซมไว้ค่ะฮ้องไปว่าพ้อกันอยู่โขดหินคิดว่าเอียนสินำไปหาค่ะ พอซุกมานี้แล้วค่ะ เอียนเองก็เข้ามาเบิงค่ะก็เลี้ยวเห็นว่ากุญแจรถของบักเจอแมนค่ะ ก็เลยง้อไปเอารถค่ะขับรถสตาร์ทออกไป ตัวบักซุกมันได้ยินเสียงไปอ้าวตายแล้วมันหนีกูบักฮานี่ แทนที่มันสิมาซอยผู้สาวมัน แล้วก็ลากแซมไปค่ะพี่น้องผ่านหม่องนั้นคือเก่านั่นล่ะบาดนี้ตัวแซมก็เลี้ยวไปอ้าวโอลี่ไปไสแล้วเสียไปไสสงสัยเอียนเอาไปนำค่ะ โตเอียนพี่น้องก็มาฮอดทันทีค่ะก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้บอกให้มาซอยแหน่ไปซอยแซมแหน่ว่าซั่นโตบักซุกเองมันจับแซมไว้ขึ้นรถค่ะพี่น้องก็ทำการขับไปเลย สิไปจัดการมันอีกเทื่อหนึ่งโตแซมเองก็เลยทำทีค่ะพี่น้อง จับซิดไปเท่านั้นรถเสียหลักตำตึงกับต้นไม้แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำหาค่ะ เป็นเวลาค่ำพอดีก็มาพ้อทันทีว่ารถคันนี้มันตำกับกกไม้เจ้าหน้าที่เองก็ออกมาค่ะ แล้วก็บอกให้เอียนนี่ท่าอยู่ข้างในแหละพอแต่ออกมามาสองคนค่ะพี่น้องบักซุกเองก็เขาจัดการเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ ซุกคิดไปสองคนค่ะ แล้วที่นี่เอียนเองก็จักเสียจังไดถ่าอยู่ในรถเนาะโตซุกเองก็เลี้ยวเห็นค่ะยิงปืนใส่ปัง ในฝั่งของแซมเองก็แก้มัดเจ้าของเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ตอนนี้น่ะ เอียนน่ะตกอยู่ในอันตรายค่ะ โตบักซุกมันเลยบอกว่ามานี่ออกมาขับรถให้กูเดี๋ยวนี้กูสินั่งอยู่ข้างหลัง ถ้ามึงบ่ออกมาสิจัดการเอียนซะค่ะ โดยแซมเป็นผู้สาวนอกก็เลยฟ้าวออกมาซอยค่ะ แล้วก็ขับรถพากันหนีแซมเองก็บอกถามว่าโอลี่ไปไสเอียนก็เลยบอกไปว่า อันข่อยบ่ได้ไปซอยเลาเด้บาดนี้ก็ทำส่งศูนย์ในที่นี่สามคนขับรถออกมาข่าวกลางป่าตัวเอียนเองก็ขอโทษแซมค่ะที่ถิ่มนางไปค่ะ แซมเองก็ส่งศูนย์ค่ะขับรถบักอย่าง ไปตำก้อนหินค่ะพลิกคว่ำไปอีกตอนนั้นเสียงเจ้าหน้าที่ก็วอเข้ามาค่ะว่าหมู่เจ้าอยู่ไส โตแซมเองก็บอกไปกำลังสิต่อสู้กับบักสุกค่ะพร้อมเอาก้อนหินมาทุบทุบทุบบักสุกสุกคิดไป แล้วภาพก็ตัดมาย่ามมื้อเช้าค่ะ ตอนนี้แซมเองก็ตื่นขึ้นแล้วก็ย่างออกไปพ้อเอียนอยู่เตียงข้างๆ ทั้งสองคนก็จ้องเบิ่งกัน โอ้ยเฮารอดตัวนี้ แล้วเรื่องราวก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้พี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ